ส่วนหมวดการศพกองทหารพลาธิการกองพลทหารราบที่ 3 พร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธธรรม 31 ก็ได้ทำการเคลื่อนย้ายร่างผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ไปประกอบพิธีฌาปนกิจนะคะภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเคร่งครัดค่ะ กำลังพลหมวดการศพกองทหารพลาธิการกองพลทหารราบที่ 3 ค่ายสุรนารี ร่วมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธธรรม 31 นครราชสีมา ได้ทำการเคลื่อนย้ายร่างผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ค่ะ ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตรายที่ 55 ของทางจังหวัดนครราชสีมา จากโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ไปประกอบพิธีฌาปนกิจยังวัดช่องอู่ตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ซึ่งกำลังพลหมวดการศพกองทหารพลาธิการกองพลทหารราบที่ 3 ที่เข้าดำเนินการได้ผ่านการฝึกอบรมในการเคลื่อนย้ายร่างผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้เพื่อเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกในการสนับสนุนการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์และการดูแลประชาชนในวาระสุดท้ายของชีวิตภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างถูกต้องตามขั้นตอนของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดค่ะ